พาโชคครับ มื้อนี้โค้งสุดท้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้พศกับพาพี่พาน้องมา กราบนมัสการปู่พ่อจ่ำเดือนครับ มื้อนี้ มีที่เด็ดแน่นอนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับขอมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องครับ เพื่อสิบ่ได้พลาด คลิปดีๆใหม่ๆจากทางช่องครับ มื้อนี้ยามค่ำยามแลงครับ มาแต่เว้นปู่เพิ่นกับบ่อยู่ครับ ก็พอดีเลยได้มาตอนแลงครับ จังใดก็มีที่เด็ดแน่นอนครับสำหรับปู่เดือนงวดที่ผ่านมา ก็หลุดนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อบางครั้งตัวเลข ก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเรื่องธรรมดา แต่ว่างวดนี้นี่ เด็ดเด็ดครับ ได้ยินเสียงปู่บอกไว้แบบว่าเด็ดที่สุดคืองวดนี้ครับ เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สัญญาณเป็นยังไงเนาะพี่น้องมาทางนี้ มาหอดกุฏิปู่แหละครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ มาหอดมาถึงแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ปู่พ่อจ่ำเดือนเนาะครับ โทษเด้อ
อืม
ตั้งไก่ปู่ครับ
อืม
ให้วันลมเปิดวันลมแห้งๆเด้อปู่เด้อ
เนี่ย
เดี๋ยวรอทีมงานพักหนึ่งครับ พี่น้องเขามาแล้วก็เตรียมสมุดปากกามาพร้อมเด้อครับ เอาแล้วก็เป็นแต่อยู่อยู่เนาะปู่เนาะ
อยู่อยู่ น่ารวดนี่กว้างขวางบ่มีไผว่าหยังดอก
ครับสวัสดีย่ามเย็นครับคุณจอยนะครับสวัสดีครับ เมื่อนี้พา พี่น้องมากราบนมัสการปู่เดือนครับ มีที่เด็ดแน่นอนเด้อพี่น้องเมื่อนี้ ได้แล้วครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
เออเจริญพร
กราบนมัสการครับปู่
อืมเจริญพร
โอ้งวดที่แล้ว เป็นจั่งใดปู่งวดที่ผ่านมา
หิวนี่มันออกตัวเก่าเว้ยมันก็แค้นเหมือนล่ะไอ้แน่แต่ว่าบ่เสียใจว่ามันออกตัวเก่าเท่านี้
ครับ
มันออกตัวใหม่มันก็เป็นอย่างหนึ่งอยู่
มันเป็นเลขตัวเก่าเนาะปู่เนาะ
มันมีคนถือแล้วบ้านเงียบบ้านหยังเลย
เงียบฝันยังติปู่
บ่ถือเนาะหมู่ตัวบ่ถือหมู่เพิ่นก็บ่ถือดอกตี้ก็ว่าเท่านั้นก็พออยู่
คือว่ามี บ่มีแต่เฮาเนาะปู่เนาะ
แล้วมีแต่เฮาเด้มันก็พออยู่ตัวหมู่ถือก็บ่ถือคือกันนี่
ปู่ย้ายมาอยู่พีแต่เมื่อใดก็ครับเนี่ย
วันที่สามสิบเอ็ดเขาเอารถไปรับมา
สามสิบเอ็ด
อืมก็ทิ้งแล้วเขาอยากออกมาเลย
ครับ วันที่สามสิบเอ็ดเมื่อนี้ก็
นี่จังมือแล้ว
วันที่สามสิบเอ็ดตุลาบ่
เนี่ยดิลาดล่ะ
สามสิบเอ็ดตุลากับสิบ
มาก่อนหวยออก
อืมเมื่อก่อนหวยออกมือหนึ่ง
มื้อหนึ่ง จ้ะแล้วไปหาปู่อยู่อั่นวัด เอ้าก็ปู่คือล็อกประตูไว้อยู่จักเที่ยติ
ว่าแต่ปูวายุปูวายุบ่ได้แท้ปูใหญ่วัด
ง่ายเนี่ย
เริ่มโทษว่าสิโทษเด้ที่แรกนะมาใกล้ละแวะรอดว่าซั่นเอาแวะไปย่ำได้ก็
ต้นหนึ่ง งานแดงก็ฮู้จักเว้ยละพระสงฆ์ของพระเจ้าก็ได้บอกผู้หนึ่งก็นำมาพี่ตัวอาจารย์มหาวันหนึ่งไรก็มาอยู่
อืม
บ่
ทุ่มพานก็ถือกันเนาะอะไร
ครับผม
ปู่เห็นว่าอั่นเดี๋ยวเบิ่งภายนอกจั่งซี้มันเป็นตาอยู่อยู่เนาะค่ะแต่ว่าอั่นประตูหน้าต่างปู่นี่มันชำรุดแม่นบ่ค่ะ
โอ้ย มันยังได้ซื้อตอกติดได้ค่าซื้อ <coughs> เป็นตาย่านนอนบ่กล้านอนแล้วจ้างสร้างเขามาเฮ็ดสิโลออกเบิดนั่นล่ะ
ว่า
โอ้สิโล
แต่ ปู่ก็คันมีปัจจัยปู่ก็อยากอัน อันนี้
ซ่อมแซม
หน้าต่างใหม่เนาะค่ะ จะเอาเป็น
จ้าง
อยากเฮ็ดใหม่แล้วเนาะปู่
ไม้
เอาเป็นไม้
เนาะ
ให้มันมิดชิดให้มันปลอดภัยเนาะค่ะปู่
ดอก เอาเป็นไม้เลย
ว่าปู่ก็สิจำอยู่นี่จำอยู่วัดนี่ตลอดเลยแม่นบ่ค่ะต่อไป
ก็สิอยู่ไปจังซี่ละมาเป็นบ้านเจ้าของแล้วนี่
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่แน่นอน
โอ้มันชำรุดหมดแล้ว
ตำรวจบายแห้งบ่ได้หรอกคันบ่ติดออกไว้
อืมคันมีปัจจัยก็ได้เปลี่ยนประตูหน้าต่างเนาะค่ะ
กับประตูนี่เป็นตาย้าน
ฟังพุ่นมีหน้าต่างอีกอยู่แม่นบ่ค่ะ
มีได้ออกตายเบิด
ออกต้องออกตายแล้ว
<coughs> ฉันบ่กล้านอนแล้ว
ซ้ำ ซ้ำซากก่อน เดี๋ยวมาจังว่าโอ้ยเป็นตาอยู่แต่พ่อปู่ว่ามันนั่นชำรุดหมดแล้วว่าซั่น
เพราะว่า
ห้องน้ำห้องในก็เอาผ้าขันไว้เป็นซั่นล่ะ <coughs> กันนั่นมันก็ดียื่นแล้วคันให้รางวัลเพิ่นได้
ยังหลายหม้องอยู่เนาะปู่ที่สิได้เฮ็ดได้ซ่อมได้แซม
โอ้หลายอยู่
ประตูนี่ก็แม่น
อืม
ประตูก็สิเปลี่ยนใหม่มันบ่ปู่คันสมมุติว่า
เปลี่ยนแล้ว
แม่น
ถ้ามีปัจจัยเนาะ
มันมีก็สิเปลี่ยนหมด
ปู่ว่าคันให้รางวัลได้ คันให้รางวัลได้ก็สิเป็นจังบุญอยู่เนาะปู่เนาะ
อืม
แต่ว่าได้ยินว่างวดนี้นี่ปู่ไปเอาอยู่พุ่มนี่พุ่มนี่คักแม่นบ่ค่ะปู่
เราอยู่ภูมิเก่าเฮานี่เด้อ
ภูมิเก่า
พ่อแม่ญาติโยมก็ได้อืม
บ่ต้องบอกหลายก็น่าจะรู้เนาะค่ะ เอฟซี
เด้อ ให้เข้าใจรวดเข้าไป
ค่ะ
อืม
ว่าภูมิใด
เพราะว่าได้ย้ายกลับขึ้นมาอยู่พี่แล้วเด้อบ้านนาหนองหงแล้วมาอยู่บ้านอยู่ทินแล้วนะ
กลับบ้านแล้วเนาะค่ะปู่
โยมเออโยมพ่อโยมแม่โอ้คนหัวลุกเว้ยโยมพ่อโยมแม่ก็โปรดเขาทราบว่าพ่อจำเรียนอยู่ไสกับบ้านทินอยู่นี้ญาติโยมไปม่วนขึ้นมาเพิ่นหับขึ้นมาแล้วก็เลยไปหานางวันมาไว้ให้หมู่เจ้าละบัดนี้
โอ้มีรางวัล
โอ้
อืมหารางวัล
คือเป็นจะดีใจแต่ปู
หานางวันมาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกต่างจังหวัดเด้อพ่อแม่ก็ได้แต่ว่าให้พิจารณาเอาคือเอามาให้บอกรถบอก
แต่
เบ้าไปสักคนก็ได้
คุยกันไปเรื่อยๆแล้วปู
เออ
ปู่ก็
บอกบุญเพิ่น
อืม
บอกบุญบอกบุญเอฟ
ไปนำก็ได้
ซี นำแน่จ้าปู่
บอกบุญบอก
อืม
บอกบุญบอกแนวมองที่ปู่สิได้เฮ็ดได้สร้างได้ซ่อมได้แซมนี่ละ
เออ ให้ ให้คอยบอกอยู่ติ
มันก็บ่ทันได้ดีเนาะอยู่ก็อยู่ยาก
เออ คันคอยก็
ก็ให้ปู่บอกโลดจ้า
คันให้เมื่อเจ้าไหว้คอยบอกก็สิบอกคือว่าเดี๋ยวนี้ต่อไปนานี้คันมีรางวัลให้ญาติโยมถือกเออหลวงพ่อก็อยากเฮ็ดกุดไม้เดี๋ยวนี้มันส่งดีซื้อมันโซ่เบิดแล้วเสียทายออกเบิดประตูทุกด้าน
เบิ่งภายนอก
เพื่องภายนอกคือดีซื้อก็แล้วแต่พ่อแต่แม่สิมีศรัทธาดอกอืมคันปล่อยไปให้ถือก็ได้สิมาเฮ็ดกุดเดี๋ยวนี้ออกตายเบิดพออยู่ได้ซื้อเด้อโยมพ่อโยมแม่เอ้ย
ครับ
ขอศรัทธาน้ำพ่อน้ำแม่ล่ะคันมันถือก็ได้พอได้เฮ็ดกุดอยู่แน่
เพื่อ ค่ะ
ท่านผู้เพิ่นบ่ถือเพิ่นอยากมี
อืม อืม
เพิ่นใจศรัทธาอยากมาเฮ็ดมาสร้างก็ก็อนุโมทนานำเนาะปู่เนาะ
อืมอนุโมทนาแล้วจะใจใส่ศรัทธาเขาบ่นี่เขาบ่นี่
ค่ะเขาได้ยินอยู่จ้ะ
เอาหมดแล้วปู่
ๆจ้า
เออ
ปู่
ได้ยินหมดทุกคนอยู่
เออก็แล้วแต่ใจใส่ศรัทธาดอกไปอยากทำบุญทำทานก็ได้ก็ที่ให้ไปเรื่อยๆนั่นล่ะเพราะว่ามันบ่ได้เศร้าดอกคือเศร้าก็เศร้าบ่ได้ญาติโยมมันก็ขอว่าให้หลวงพ่อนี่เฮ็ดคือเก่าอยู่คือเก่าว่าเขางวดนึงก็สิเขางวดนึงอยู่หั่นละ
ไปโปรดขาย
อืม
เอฟ ซีเนาะค่ะ
แม่น
อืม
ปู่
ไอ้ซุ่มแม็กซี่นี่ล่ะออกไปพวกพ่อแม่พี่น้องก็จังสิเห็นตัวเนาะแม่นบ่ล่ะ
จ้า
ครับ
อันซุ่มนี้บ่ออกไปพ่อแม่พี่น้องสิได้บ่ต่างจังหวัดนั่นล่ะแม่นบ่
แม่น
อืมก็เว้าจังซั่นล่ะก็เฮ็ดนี่คือ
ห้องน้ำก็บ่ดีเนาะปู่
ห้องน้ำก็ได้เอาผ้าคันไว้ยายเว้าต่อโยมแม่น่ะอายว่า <laughs> อยู่ไปซื้อนี่ย่านแต่นี่แต่ว่าอดเอาอืมมันก็ใครญาติโยมได้จังสมความมุ่งมา่ปรารถนาต่อเฮ็ดหยังไงก็ภูมิเก่าเฮาล่ะเด้อบ่ต้องระบุชื่อดอกแม่
ใช่
เพราะว่าลูกเต้าก็อยู่กุดแห่ไผก็รู้เบิดแล้วล่ะเคยมาเห็นเบิดแล้วล่ะเนาะไผก็ได้ญาติโยมก็ไปดึงขึ้นมาไปอยู่ไสก็ว่าให้เอาขึ้นมาคือเก่าก็ได้มา นั่นละยังว่าอยู่ไสก็อยู่บ่ได้ดอกเพิ่นไปเอาขึ้นมา
เพิ่นคิดฮอดเนาะปู่เนาะ
คือเดี๋ยวแม่นอยู่ก็ดีใจอยู่ดิ ญาติโยมศรัทธาไปอยู่ไสมันก็ดึงขึ้นมาคือเก่าเพราะว่า
คิดฮอด
มันกับเฮาบ่ได้สร้างความเดือดร้อนเนาะ
เครื่องบ้านเฮาพร้อมเนาะ
ครับ
อืมอืมเพิ่นก็ดีอยู่ล่ะถือว่าดีอยู่
ค่ะปู
ก็มีกำลังใจอยู่เพิ่นฮักเพิ่นแพงก็ได้ ก็ มันก็มีจั่งซั้นล่ะก็เอามาแล้วล่ะนางวันก็ได้ให้ว่าเพิ่นบอก
รางวัลก็ได้มาแล้วติปู่
อืมได้มาแล้วเด้
จ้าได้ตัวใดครับปู
ตัวใดที่เลขสามตัวนี่เจ็ดสี่เก้าเด้อ
เจ็ดสี่เก้าเขียนมา
อืมเจ็ดสี่เก้าเด้อพิจารณาดีๆ
อืมนี่เอาไป
โอ้ปูไปเอาอยู่หม่องที่เคย
อืม
ไปเอาที่เคยส่งหมานทั่วประเทศนั่นล่ะเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืมไปเอาอยู่หัน
ทั่วโลกจ้ะ
ไปเว้าเอาอยู่หันเลยเว้าแล้วเพิ่นก็ออกเป็นตัวมาคือตะกี้ล่ะ
โอ้
บ่ได้ยากนี่เพิ่นก็ออกมาเป็นตัวเห็น ก็เลย
เม็ดเดียวเลยบ่ปู่เม็ดเดียวเลย
อืมเม็ดเดียวหางเดียวเลย แต่ว่าสองตัวต้องซื้อไว้นำเด้อญาติโยมเอ้ย
ตัดซื้อเอา
อย่าป่าเด้อสองตัวคอยบอกให้เท่านั้นนะ
ตัวใดปู่สองตัว
สองตัวนี่ต้องสี่กับเก้าสี่ล่ะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะก็คือตัดอยู่ในสามตัวนี่เนาะ
ตัดอยู่ในสามตัวนี้
อืมตัดเลยนี่อย่าป่า เอาจังซี่ เลขล่างนี่ซื้อ เก้าศูนย์สี่ศูนย์เท่านั้น อัน
ซื้อเก้าศูนย์กับสี่ศูนย์เลขล่างที่ปู่
เออเท่านั้นเลขล่างถือว่าถูกก็มีเท่านั้นล่ะ
ล่าง เก้าศูนย์กับสี่ศูนย์เนาะ
เออคันบอกก็อยากให้ญาติโยมถึงล่ะพอได้เฮ็ดกุฏิเฮ็ดศาลาแหน่แต่นี่เด้ออยากให้ได้คือหยังนี่แหม
จะให้ถึงเนาะค่ะ
เออบ่นว่าบ่อยากให้ได้เด้อโยมพ่อโยมแม่ให้แม็กซี่เพิ่นได้ออกไปซั่นตัว อืมจังว่าก็ดีใจนำญาตินำโยมอยู่ดอกให้ถือรถสี่ศูนย์นี่สี่ศูนย์นี่ล่างนะ
โอ้สี่ศูนย์ย่ำเลยมาปูสี่ศูนย์
อืมสี่ศูนย์เก้าศูนย์ชื่อล่างชื่อสองตัวพ่อ
ล่างสองตัว
อืมมันสั่นละมีอย่างสั่นละถ้าเป็นยังบุญยังคุณตี
แม่น
อืม
หาได้เฮ็ดได้นั่นเนาะได้พ่อได้สร้างกุฏิเนาะเพิ่นโชคเพิ่นหมัน
อืม อืม แต่ว่าก็
น้ำปู กสาธุบุญคุณแล้ว
ผู้ ผู้ก็ดีใจอยู่ดอกเป็นรูปช่วงดีใจอยู่วะรอบนี้
ส่งส่งหุ่มหุ่มอยู่บ่ปู
<laughs> เพราะว่าไปเอาก็เพิ่นก็ให้ไว้อยู่ดิ ไปเว้าบ่ยากนี่
ไปหลายคนบ่ปูที่ไปขอ
บ่บ่ บ่ไปหลายตัว
เอาเดี๋ยวนี้อยู่วัดกุฎแฮวมีพระติปู
พระบ่มีพระองค์นั้นมาเพิ่นก็บ่เว้าบ่เว้าไปลืมข้าว
อืม
ลืมข้าวไป
ครับ
บ่เป็นหยังดอก
อืม
เอาก็คือ
มันบ่มีพระดอกอยู่หั่น
อ๋อบ่มีพระครับโอ้ผม
แต่ว่าเฮาทิ้งมันดีความบริสุทธิ์เว้าไปคือซึมอยู่หั่นนี่อยากให้ปู่นี่ขึ้นไปแต่ว่าจะบ่ทันไปดอก
ครับ
บ่ไปก็อยากได้ก็สิไปขออยู่หั่นล่ะมาให้โยมพ่อโยมแม่คือเก่า
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่บ่ไกลเนาะค่ะปู
อืมของเฮามาอยู่กับทินแล้วบ่ไปเอาไสหม่องนี้มาตรฐานเพิ่นก็บอกว่าญาติโยมวันมาตรฐานพอเพิ่นเจียวขึ้นมาไปเอาปู่ขึ้นมา เพื่อนไปเอาก็บ่คือเล่าดอกเพิ่น
อืม
คือมันก็เป็นยังบุญอยู่ผ่านมาน่ะ
จ้า
จังซั่นล่ะก็มีจังซี่ล่ะเด้อ
บัดนี้ปู่ได้ไปเอาแล้ว
เอามาแล้ว
ก็ถือว่างวดนี้ไปไปงวดแรกเนาะปู่เนาะ
งวดแรกเลยนี่
งวดแรกเลย
งวดแรกเด้อที่ปู่ได้เข้าไป
เออ
อ่า
เอางวดแรกเลยนะนี่
นี่ถือว่าโชคดีเด้อนี่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะ
งวดแรกเด้องวดแรก
เพราะ
งวด
ปู่ก็ย้าย
ใหญ่ใหญ่วัด
ย้ายวัดกลับมาอยู่บ้านเนาะค่ะ
อืมจะมาอยู่บ้าน
กลับมาอยู่บ้านนั่นนคงนะคะ
เข้าไปเบิ่งวัดเบิ่งว่าโอ้ยหกหลายพุ่มกว่าว่าสิพากันไปทำความสะอาดอยู่กับเจ้าอาวาสอะไร
พอไปเข้าไปทำความสะอาดซื่อๆแล้วก็ออกมานี่คือเก่าเพราะว่ากับบ่ไกลเนาะค่ะปู่
เออบ่อยู่ โอ้ยก็บ้านเฮาอยู่นี่เนาะมันก็ไปเฮ็ดทำเนี่ยไปดูแลอยู่
ครับ แต่เบิ่งต้นไม้ต้นไหลเนาะปูเนาะ
อืมญาติโยมลางคนเพิ่นโทรมาเพิ่นก็ว่าก็สิสมสมใจอยู่ติขึ้นมาแล้วเด้อคุณแน่แต่ว่าเขาว่าอยู่คุณแน่
โอ้
เพิ่นดีใจละบัดนี้
อืม
เพิ่นอยากให้กลับมากุดแห่มันบ่ปูส่วนมาก
ญาติโยม เพิ่นอยากให้กลับมา
แต่ว่ากับ
อืม
กับเที่ยวไปไปก็สิไปทำความสะอาดไปหยังแต่ว่าจำวัดก็สิมาอยู่วัดนี่วัดบ้านนี่ใกล้ๆ
อืม อยู่วัดนี่ล่ะอยู่วัด
บ้าน
กันนี่ล่ะเนาะค่ะปู่
อยู่วัดบ้านใกล้ๆกันนี่
แต่เวลาไปขอโชคปู่เพิ่นก็ไปขอ
เพิ่นก็อาศัยว่าเฮานี่เคยเฮ็ดเคยทำอยู่หัน
จ้า
ญาติโยมเพิ่นก็เพื่องเฮาแนวจั่งซี้ล่ะ
เพราะว่าตะกี้พอปู่นี่เนาะจ้าเป็นพ่อจ้ำ
อืม อืมเพิ่นก็อาศัยเด้
จ้า
ก็ดีใจอยู่เห็นเพิ่นเว้าก็ได้
โอ้ยพี่น้องเพิ่นก็คิดฮอด
เพิ่นอยากให้ขึ้นมาอยู่คนแห่ก็มาล่ะพี่น้องสารคามเฒ่าแม่นี่คงสิรู้ดีเด้อคันว่าเฒ่าแม่เข้าใจแล้วเด้อ
ถูกเลยนั่นเนาะค่ะ
อืมนั่นหลายคนซุ่มสารคามก็ได้ถ้าสิพยายามมันได้ไปดอกโอ้ยให้ได้
บ่แม่นเพิ่นบ่สิได้มายามปู่
ฮักเพิ่นแห่งอยากมา
นั่นล่ะบ่แม่นเพิ่นสิมายามบ่บัดนี้
อืม ผู้อยู่เจริญศีลก็เบิ่งเอาเด้อทายเอาเด้อมื้อนี้
เห็นตัวแดงจึงครึ่งบ่ปูนี่
เห็นอยู่ออกออกง่ายออกงาม
โอ้ ตัวแดงจึงครึ่งเลยเด้อพี่น้อง
ผู้เพิ่น ผู้ไปนำก็เป็นผู้ช่วยพุ่นละที่รถไป
ขึ้นมา
ยิงเล่นน่ะ
อืมไปบ่หลายคนไปได้แล้วกลับมาเลยเนาะค่ะปู่เพิ่นก็ให้ง่ายๆแดงจึ่งครึ่งเลย
บ่ หน้าเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็เอามาเริ่มเนี่ย
ปูไปมือใดนี่ปู
ไปหลายมือแล้วดิ
โอ้หลายมือแล้วติโอ้ย
เอามาไว้ท่าคักๆดินี่เอามาไว้
ครับ
เลขคืองามคัก
ท่าดิ
ไปนำหาปูว่าซั่น
อืมก็ขึ้นฮอดคือกันตัวก็ว่าขึ้นนานมาแท้
ปู่กำลังสิโทรพอดี
ยังพี่สอฟาโชค กำลังสิโทรหาเลขโทรอยู่นั่นแล้วพอดีเพิ่นมาพอดีว่า
เจ็ดสี่เก้าติปู
เจ็ดสี่เก้าสามตัว
เอาอันนี้คือเป็นเจ็ดสี่ศูนย์คันนี้
เอ้ามาแต่ไสซั่น
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้าไหม
เจ็ดสี่เก้าดิเจ็ดสี่เก้าเด้
ยายแล้วเขียน
ข่อยยังว่าฟังมันสี่เก้าอยู่มันยังแก้ไหม
อ แก้แก้เจ็ดสี่เก้าดิ
เฮ็ดหางมันลงมาเขียนไหมก็ได้
ล่างมันค่อยเอาเก้าศูนย์สี่ศูนย์เด้อล่างเด้อ
เจ็ดสี่เก้า
ค่ะนี่เนาะค่ะปู
เออนี่
ถูกเนาะ
อืมตัวนั้นถูกต้องของมนทการ
ถูกแล้วเนาะจ้า
ชื่อ
เจ็ด
ล่าง
โอ้ได้งาม
สี
เอาน้องส่งมาให้แจงส่งมาบางหนึ่งสามสี่เก้านี่แหมเขาส่งมาบางหนึ่งเปิดบางหนึ่งเอาก็ก็ใกล้เคียงกันแต่ครับปู
่
ใกล้กันยุ่นเนี่ยสามสี่เก้าเนี่ย
จ้าเขาจุดธูปน้องจุดธูปขอ
มาเนี่ย
ใกล้เนาะ
เพิ่นอยู่เมียงนอกพุ่นนี่เพิ่นจุดธูปขอสิส่งให้ตลอด
เอา อืม โอ้สามสี่เก้าที่เอามันตัวเดียวกันตัวคันตัดออก
พุ่นน่ะ แม่นค่ะ
โอ้ยดีดี
ใกล้เคียงเลยนะปูสี่เก้าอะแหม
เจ็ดสี่เก้าเด้อพี่น้องเอฟ
โนซี่มันส่งมาให้
ซี
ส่งมาหัน
แตกความถูก
โอ้ยแตกพร้อมเอาแตกสี่เก้าเด้อ
ส่งมาบางนึงหันก็เอ้าก็ตรงกันค่ะ
โอ้ยไก่คักเนาะ
เอานี่ค่ะ
คักแล้วครับพี่น้องล่างกับเก้าศูนย์สี่ศูนย์ ปูบอกว่าซื้อเท่านี้แหละว่าสันน้อยๆแข็งๆว่าสัน
อุ๊ยออกห้าน้อย สามเก้าออกห้าน้อยจ้ะ
ออก
เฮ็ดอันนี้ล่ะ
มันซื้อบ่
อืมก็ได้เบิ่ง
ซุ่มหนึ่งเพิ่นก็แฮ่งสิว่าถ้าเบิ่งนำสพระโชคที่ต่างจังหวัดเพิ่นเว้าเพิ่นจะดีใจคือหยังนี่แหม
โอ้ครับครับ
เพิ่นบ่โทรมาเพิ่นสิว่าสิเบิ่งในนี่โลด
เบิ่งเด้อพี่น้องอยู่
เพิ่นทาเพิ่
นำสพระโชค
ครับ
นทาอยู่
พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดก็ฟ้าวเขามาเบิ่งเด้อครับกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำเด้อครับ
อืม ถ้าเบิ่งสพระโชคกับน้ำเฮฮาพุ่นนี้เขาเจ้าว่า โทรถามมื้อนึงว่าเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่พะนะโอ้ดีใจว่าซั่นได้ยินเพิ่นว่าเปิดเบิ่งแล้วว่าซั่นเด้
อันนี้ เพิ่นได้ยินเสียงปู่เพิ่นก็สิดีใจอยู่แล้วล่ะนี่เนาะค่ะปู่
อืมเพิ่นก็ดีใจคือกันถามเพิ่น
อืม
เบิ่งแล้วโทรไปถามว่าเห็นว่าบอกเบิ่ง ยังพี่สพระโชคเห็นแล้วว่าซั่นนี่
อืม
นี่ห้าก็เห็นแล้วแล้วพะนะว่า
ครับโอ้ดีใจดีใจขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับ
เออดีใจดีใจแล้ว แถวสาขามมื้อนี้เพิ่นโทรเว้ากัน
เป็นจังบุญก็ให้ได้โชคเนาะปู่
โอ้ดี อืมให้ได้แน่ทอน ได้ออกมาคือว่านี่นะเถอะเด้ออีพ่อเอ้ยปู่เอ้ย
ให้กุดปูได้ดีๆเนี่ย
แต่ปู่เดี๋ยวเบิ่งนี่คือ
ไม่เห็น
เป็นตานั่นอยู่นี่นะคะ
ต้นโพ
เป็นก็
ต้นโพใหญ่
ดีคือกันภูมิบ้านนี้นี่กัน
ภูมินี่ก็ดีคือกันเนาะ
พระเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็ได้อยู่
อืม
แล้ว
เจ้าวาดเพิ่นมันบ่ปู
เจ้าวาดแล้วมันคนบ้านนี้แล้วหนีแล้วเมียบ้านนี่ผู้อยู่คนกับบ้านอยู่
โน้
แต่ว่าผู้ใดมาก็ส่งคือจังว่าคันมาขอก็ได้แต่กี้ได้ยินนั่นหมู่คุณหมู่แม่เพิ่นเที่ยวมาขอเพิ่นก็ได้เรื่อยๆอยู่
ได้ ได้อยู่ ได้อยู่
ภูมิดีเนาะปู่
ดีตัว
ก็ซ้ำเป็นภูมิเดียวกันกับกุฎแฮเนาะค่ะเพราะว่าบ้านเดียวกัน
อืมดี อยู่นี่บ่ยากบ่ทันเอาง่ายเราเอาน้ำปูเฮาพุ่น
ไปเอาน้ำปูก่อน
มันมีอยู่สองหม่องเลย หม่องที่แน่ๆคือว่าเปิดฉากเลยมันมีผู้สนับสนุนอยู่เด้ นี่
อืม
อย่างว่าโอ้เคยได้ยินมากมื้อนี้โอ้ดีใจคักว่าสิได้ให้พี่ให้น้องเฮาไปตลอดจังซี่นะ
ครับครับผมครับ
เฮาสิบ่ได้น้อยใจนะ
จ้า
ค่ะ
ก็คือสิบ่มีปัญหาดอก
กลับขึ้นมาหมอง
อืม
ปวดฟังแล้วพูด
อืม ไอ้ไก่พี่น้องนี่ได้ออกไปแน่แม่
นี่แล้วนี่หนึ่ง เป็นตะปูกระเบีย
พี่น้องเพิ่นว่าให้มันออกเด้อเพิ่นสิได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างว่า
โอ้ยเดี๋ยวจังน้อยคัน เอฟซีมา
อืม
ซั่นปู่
มา
อืม
เยี่ยมมายามมาหาปู่มากราบนมัสการปู่ก็
ให้เขาแน่
เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิ
สิได้มาอยู่ล่ะ
ให้เขา
หันมาเห็นเดี๋ยวเบิ่งข้างนอกงามๆเนาะปู่เนาะแต่หน้าต่าง
เอ้ยงาม
หน้าต่างเพหมดแล้ว
หน้าต่างเสียบติดไว้ดิ
แค่นั้นประตูก็ได้ใส่ถูไว้เอา
แล้วแต่โยมพ่อโยมแม่สิได้ตวนเท่าไปพระก็อยู่นำญาตินำโยมนั่นล่ะเนาะพ่อแม่เด้อ
แม่นค่ะเพราะว่าพระก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ
อืม อืม บ่แล้วบ่มีเงินสิเฮ็ดแล้ว
อืม
จ้างเขามาเฮ็ดนี่ก็ขอขอดใส่บ่ได้เอาเงินสงฆ์เฮ็ดดิ เอาเงินในถุงข่อยเองเนี่ยข่อยเฮ็ดก็ได้
อืม
จ้าปู่
มันเป็นจั่งซั้นดอก
พี่น้องเพิ่นกันเพิ่นโศกมานำเพิ่นก็สิ
คันเพิ่นโชคหมานก็แล้วแต่เพิ่น
เห็นอยู่ดอก
ก็แล้วแต่เพิ่นสิมีใจใส่ศรัทธาอยากร่วมสร้าง
ยังอยากให้ได้ พี่น้องนี่ทางต่างจังหวัดนี่เนาะ
ครับอยากให้เพิ่นถึกเนาะปู่เนาะ
อยากให้เพิ่นถืออยากให้ได้เถอะดิ เพิ่นได้ก็ซื้อไปเรื่อยๆผู้ดวงดีก็ได้หลายดิเนาะผู้มีเงินถึงนี่คือว่า
แม่น
เพิ่นมีทุน
เพิ่นมีทุนเพิ่นได้หลายดิ
จ้า
เห็นบ่หาศูนย์ได้หลายบ่คน
ครับหาศูนย์คนก็สิได้หลายเติบอยู่ปู่
โอ้ยอมรับเลย ข่อยนี่พอใจหลายข่อยเป็นคนดีใจหลายเด้อโยมพ่อโยมแม่คันผู้ใดมาเว้านำข่อยดีข่อยละดีใจเถอะดิ จักข่อยเป็นคนจังไดบุ ข่อยบ่คือหมู่ข่อยดีใจหลาย สะอึกสะอื้นในใจพุ่นน่ะ
จ้ะ
เขาเจ้าถือกนี่เขาเจ้าโทรมาหาแม่ก็สิดีใจโอ้ อันนี้เว้าให้ฟังเด้อพ่อแม่เด้อบ่ผิดดอกเนาะ
อืม
จ้า
เพิ่นถามมาว่า เลขบัญชีธนาคารตัวไหนพะนะว่าเลขออกห้าศูนย์เออเจ้าถามข่อยเห็นหยัง ไปส่งเงินไปให้ตัวเตรียมถ้าเอาพะนะโอ้ยจะเป็นบุญคุณหลายๆเด้อว่าซั่นเดียว
อืม
ทางอุดรส่งมาให้เติบอยู่ดีว่าซั่น
จ้ะ
อืมครับครับ
จ้าเพิ่นถือกนำ
อืม
เพิ่นก็อยากร่วมทำบุญ
ผู้รัฐนี่จนงึดเว้ย อยู่นำกันโอ้ยไปเว้าเล่าเถอะได้หลายหมื่นดอกโอ้เว้าปานเห็นนำโน
<laughs>
เขาเห็นคนเพิ่นเห็นคนเขามาหลาย
อ๋อครับ
เราเลยเก่งใช่เลย
อ๋อเก่งใส่เลยติ
อืม
กับปู่ขอเบอร์โทรปู่ได้บ่จ้ะเผื่อ เอฟซี
เอ้า
เพิ่นอยากโทรมาเผื่อเพิ่นอยาก
อีแพงยังบ่ได้แพงนี่เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งหา
เดี๋ยวสิให้
<laughs>
สิให้ เอฟ ซี เพิ่นโทรเผื่อเพิ่นอยากร่วมทำบุญไหมครับปู่
หาเพิ่นอยากโทรนะปู่
แม่นให้เพิ่นโทร
ว่าว่ามันเบอร์นี่เดี๋ยวได้ให้เบิ่งกันเนาะ
นี่ดิ
<laughs>
อยู่น้ำ
ตัวใหญ่
อ๋อ
น้ำแม่พีพระโชคมีบ่
อ๋อมันก็อยู่ในพี่
ค่ะมีบ่
อยู่ในโทรศัพท์
มันมีอยู่แต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์
อ๋อมันอยู่นั่นเพราะว่าเผื่อเอฟซีอยาก
เดี๋ยวเอาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่นะ
อยากจะโทรหาปู่อยากร่วมทำบุญกับปู่เนาะ
อยู่ในโทรศัพท์มีมีอยู่นะแต่ว่ามันถ่ายทำอยู่มันเบิ่งบ่ได้
เดี๋ยวรอเบอร์โทรปู่เนาะค่ะเพื่ออยากร่วมทำบุญนำปู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนาะค่ะปู่เพิ่นย้ายมาอีกวัดอยู่บ้านปู่นะคะแล้วบัดนี้ ประตูกับหน้าต่างเนาะค่ะก็คือว่ามันมันชำรุดนะคะ
คือว่าก็มันก็เอาแน่นอนบ่ได้เนาะยามหลับยามนอนปู่ก็ได้
แม่
ปู่ก็อยู่รูปเดียว
รับมาแล้วมันก็อยู่
<laughs> บ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นคือว่าน่ะ
นี่เนาะ
สาธุเด้อให้มันเข้าเด้อปู่เอ้ยอีพ่อเอ้ยให้ญาติโยมเพิ่นได้เด้อเพิ่นอยู่ไกลต่างจังหวัด
เอามาให้เพิ่นเขียนกันปู่
ผู้ผู้เดียวเปิดหาก่อนผู้เพิ่นเจตนาดีก็หลายที่คนเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะปู่
ผู้เพิ่นดีเพิ่นก็ดีแท้เด้แม่นตัวตัวนี้บ่เนาะว่า
เดี๋ยวเบอร์โทรผู้อื่นมาเด้อล่ะปู่
บ่แม่นว่าแม่นบ่แม่นดอกศูนย์หกห้าหก เอ๊ะแม่นอยู่นะนี่จังไดว่าแม่นเอา
เดี๋ยวลองกดโทรเบิ่งค่ะปู
เอากดเบิ่งข่อยบ่มั่นใจ
เดี๋ยว
แค่นั้นพลาด
ลองกดโทรเบิ่ง
โอ้พระเดือนแม่นี่ดอกกัน
อืมกดเบิ่งเถอะกัน
เดี๋ยว
ถ้าบ่แม่นมันสิเสียเฮานี่
โทรไปหาผู้อื่นเพิ่นบัญชีนี่ติค่ะ
โอ้ย
นี่แหละคันผู้ใดอยาก ทำบุญนำปู่ก็โทรเข้ามาหาปู่โดยตรง
นี่ละเบอร์โทรปูไว้ลง
เอาเอาเบอร์โทรปู่เลย
บางคนเพิ่นก็สิโทรมา
แม่น
ถามแนวทางมุ่นล่ะปู
อืมแม่นอยู่
คันคันเลขปูเข่าบาดนี้หูฮ้อนมันนี่ปูอัน
ฮ้อนก็ฮ้อนตัว
<laughs> ให้ดอกปูใจดี
ก็จริง ก็สิหาให้ไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
แม่น
บ่เซาดอก เทื่อนแล้วก็สิมีดีภาคภูมิใจในใจว่า
อ๋อแม่นแม่น
แม่นบ่
มีเบอร์ปู่อยู่ตัวนี้
อืม
อืม
แม่นค่ะแม่นละ
แม่นบ่
เขียนลงเขียนลง
จ้าแม่น
นี่บ่เบอร์นี่บ่
แม่นโอ้ยแกเมมเบอร์ปู่ไว้อยู่เลย
เริ่มไปรถ
ศูนย์หกห้า นี่บ่
แม่นบ่
แม่นค่ะปู่
ศูนย์หกห้าหกหนึ่งเก้า
เด้อ เอาเบอร์นี้ล่ะ
ศูนย์
มันค่อยสิมาตรฐาน
หกห้า
นั่น
หกหนึ่งเก้า
ให้เข้าเด้ออีพ่อเอ้ยจังไดก็ให้เข้าให้ญาติโยมได้เงินเด้อ
หนึ่งเก้า
ได้ปัจจุปัจจัยใส่ทานเด้อ
งวดแรกที่ไปเอามา
แปด
อืม
จาก
สาม
อืม
วัดกุดแห่เนาะปูเนาะ
อืมงวดแรกคักคัก
ไปขึ้นไปเอาน้ำปูน้ำพอเฮาเนาะค่ะ
ในภูมิเก่าภูมิเดิม
อืม เดี๋ยวน้ำพอเฮาแล้ว
เอานี่ค่ะเบอร์โทรนะคะเพื่อท่านผู้ชมอยากโทรมา
อืม
หาปูนะคะและอยากหรือว่าอยากรวมทำบุญน้ำปูอยากซ่อมแซมหน้าต่างประตูให้ปูนะคะ นี่นะคะ
อ๋อสายบุญเท่านั้นเด้อครับสาย
อืม
บอกบุญนะคะบอกบุญ
บุญ
ตัวเลขนี่เนาะค่ะไปได้มาสามตัวนะคะเม็ดเดียวเจ็ดสี่เก้านะคะแต่ปูเพิ่นกับว่าเน้นๆไปสี่เก้าเนาะค่ะ ย่ายปากกาแดงมากขีดเส้นใต้สี่เก้าให้
สี่
เอฟ ซี เนี่ย
สี่เก้าเก้าสี่นี่กลับไปเลยบ่หลายจังเม็ดเดียว
สี่เก้าเก้าสี่กลับไปรถที่ปู
แม่นค่ะ
เออเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ยะปะ
ตาบ่ได้ติ
เพราะว่าบ้านที่เพิ่นซื้อหลายแล้วเด้ แต่มันถือเขาเจ้าหลายๆเด้
ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอกโอ้ยให้มันออกเด้อสิได้มาร่วมบุญนำปู่ว่าซั่นครับ
อืม อืมโอ้ยให้มันถือเลือดโยมพ่อโยมแม่เอ้ยยังอยากให้ได้เด้อ
พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเบอร์เลขอันเบอร์โทรปูครับตามนี้ล่ะ
เขียนไว้ก็ได้กันแคปหน้าจอ เขียนไว้เอาเบอร์โทร
คุณวิไลคุณสายชน
เอาออกไป
โอ้ตัวเลขเห็นบ่ครับตัวเลขนี่แหละครับ
เห็นชัดบ่
เจ็ดสี่เจ็ดสี่เก้าครับ เจ็ดเก้าตัดออกมาให้ครับเจ็ดสี่สี่เก้าเจ็ดเก้า ล่างกับเก้าศูนย์สี่ศูนย์ครับ สี่ศูนย์อันมาสั่นเพิ่นว่า
งาน ว่าตัว
ปูเพิ่นเอามาแต่หลายมื้อทางทีมงานตามหาปูหัวแต่พ่อครับ
บ่รู้ว่าปู่เพิ่นย้ายวัดแล้ว
ก็เพิ่นขึ้น
<laughs> ก็เห็นแต่กุญแจคล้องประตูอยู่
ขึ้นมันใจเลขล่างหรือว่าอันเนาะ
มันใจล่างมันบ่ปู
มันคือกันเลขล่าง
เก้าศูนย์สี่ศูนย์บ่ค่ะ
เก้าศูนย์สี่ศูนย์
เก้าศูนย์สี่ศูนย์ปูมันใจคักเด้อปู
เพิ่นว่าอันที่อันก็อันตัวเนาะ อะไรล่ะ
แต่เจ็ดสี่สี่เก้านี่ก็อย่าปะ
มาบ่ได้ดอกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดบอกคนน้ำแน่อย่าป่าดิ
ครับเจ็ดสี่สี่เจ็ดก็อย่าลืมเด้อครับ
ต้องร้องไว้นี่ ดีใจว่าก็บ้านนี่ก็ใจ มาแล้วมันก็มาว่าอยู่ชื่อเลขไผเลขชื่อแล้วเลขผู้เหรียญเก้าสี่สี่เก้า
ถืออย่าถือกัน
เจ้าวาดเพิ่นถามกัน
ฟังนี่
ได้กับมันได้น้ำเพิ่นนี่ตัว นี่นะนี่
เห็นเพิ่นถือก็ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะปู่
คือ คือว่าดีใจตัว คือว่าการไปเอานี่บ่แม่นว่าเอาซื่อดิถ้าถือปึ๊บ ลูกพระสิเอาหมากไม้เก้าอย่างถวายงวดนี้สิเอาหมากไม้ถวายเด้
อ๋อ ปูต้องไปเว้าเพิ่นไว้
โหเว้าคักจริงนี่ งวดรุ่นที่มีแนวถวายอีก ผู้นี่รู้ใจเพิ่นอยู่แนวเพิ่นอยากได้คันงวดรุ่นมันถือจองงวดนี่มีเสี่ยวสุดขาวถวายเพิ่นมักจังซั่น
ครับ
เอ
ค่ะ
แต่บ่มีแนวแพงดอก
า
มันบ่มีแนวแพงเนาะปูเนาะ
บ่ แม่นญาติโยมมาซอยก็สร้างไว้แต่ซื้อเอาผู้เดียวเลยถวายทันทีเลย
พอพอจำเคยอยู่กับปู่พอจำได้รู้
อืม
รู้ว่า
รู้ใจเพิ่น
ค่ะ
รู้ว่าย่ามไปไอ้หาปูนี่มีหยัง
อืม อืม
เราก็มีแต่ปูจำเนาะแต่กี้เนาะ
เพราะว่าตะกี้กับพ่อจำเป็นคนแต่ง
เออ
มีแต่พ่อจำ
ผ้าแต่งหยัง
เออ
เป็นผู้แต่ง
ไปเว้าไปคุยเนาะค่ะ
อืมอืมโอ้คนจริงลูก คันไปหาเพิ่นคือเดี๋ยวนี้คันแม่นเพิ่นคือสิอยากสันหมักไม้
อ๋อจ้ะ
ตามแม่เว้าคันถ้าถือรางวัลนี่นั่งญาติโยมได้รางวัลก็สิไปถวายเลยเก้าอย่างเลย
ผลไม้เก้าอย่าง
อืม บ่เกินพันบาท บ่ได้ผลเลยคุเทียเฮ็ดจังซั่นต่อไปคันมันถือซ้อนกันนี่ก็สิมีชุดขาวแหละ
เป็นชุดขาวนะคะ
อืมไปเนาะเดี๋ยวยางออกจากบาทกันนะ
ค่ะบ่แม่น เอฟ ซี โทรมา
โย โย
เสียบ
โอ้ไปว่ะ ไปแล้ว
เอฟ ซี โทรมาแล้วปู
เพิ่นลองโทรมาค่ะปู่
อืม ว่างมันติด
ทดสอบทดสอบ
เอา
เพิ่นเห็นเบอร์แล้วเพิ่นเลยลองโทร
เออติดติดอยู่หรอก
จ้ะเอาให้ปู่ให้พร
ให้พรก็ โชคได้ลาภให้ได้เงินได้ทองเด้อ ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้เงินไหลลังเขาน้ำมูเจ้ามือละแสนสองแสนเด้อให้ได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกันให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคุณศีลคุณธรรมให้คุ้มครองเด้อ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่ซุ่มกินเย็น ถกบาทหนึ่งให้ได้เงินหมื่นแลนมาห้องถกบาทสองให้เงินแสนแลนมาเข่าเด้อถกบาทสามมาสร้างมาเท่าแลนมาห่มเออถกบาทเจ็ดให้เจ้าได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่ถกบาทแปดให้เงินไหลลังถกบาทเก้าเงินไหลลังเข่าเฮียนเจ้ามือละแสนทั้งแสนเด้อโยมพ่อน้ำแม่ทุกผู้ทุกคนเด้อทุกภาคทุกจังหวัดเด้อได้มาสร้างมาแปลงนำกันเด้อแม่เด้อเอา
โอ้ย บ่ถือ สา
สาธ
ธ
สาธุสาธุ
ุ
ุ
ไปเก่าฟ้อนที่ดีสูงสุดละคัดออกไปให้มุเจ้านี่
จ้าเอาเขียนวันที่ผิดว่าหั่น
แอดก็จะได้ขออนุญาตนะคะ ลงเวทีเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะตัวเลขนะคะ
เอาคือสิเห็นชัดแล้วเนาะบัดนี้บัดนี้บ่ผิดดอก
อืม
โอ้เพิ่นน่ะโทรมาไว้ตัวเนาะเพิ่นเห็นเนาะ
<laughs> ทดสอบกู
นี่ล่ะคันมีเฮ็ดมีสร้างเพิ่นก็เป็นจังซั่นนะญาติโยม
ค่ะ
จ้า
คันนังเฮ็ดซื่อๆมันก็บ่ดีล่ะใจ
นะ
นี่เนาะค่ะ
หมู่เจ้ามีชื่อมีเสียงนำกันล่ะหมู่เฮาน่ะ
จับจังซี่จับ
สาธุค่ะปู
ดังเบิดทุกคนนั่นล่ะไผก็ได้
สูบมาสุพ้นเนาะปู
เออให้มันเข้าแน่
เดี๋ยวแม่ขออนุญาตลงนะคะ แล้วก็ไปตามกันต่อเนาะค่ะว่าล่มนะคะ
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ
ไปซื้อไว้ทั้งรถเลย
พศก็สิเดินทางต่อไปที่
ไปนะคะ ไม่ฉีดนะคะ
วัดดงนาเพลินครับ
ดงนะเพลิน
ยี่สิบนาทีเจอกันนะคะ
ไปตามแม่ชีเนาะครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขของ
ตามแม่ชีก่อนที่ สิกลับบ้านครับ
ปู่จ้ำเดือนเนาะค่ะ
เอาพี่น้องก็ตามพศไป
แม่ชีมิ
อย่าลืม
ที่
น
นะคะเจ็ดสี่เก้าเน้นๆสี่เก้า
วัดดงนาเพลินเด้อครับไปตามแม่ชีมินครับ
อย่าทิ้งเด้อค่ะล่างก็ศูนย์
ท้ายคลิปก็ขอให้พี่น้องเขาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ
นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันที่แม่ชี
ขอบคุณที่เขามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจที่มากดติดตามครับ
ไปเมื่อนั่นน่ะ ก็เห็น
ว่า
เอา
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ
เอาเป็นผู้ใส่กุญแจ
โชคดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ได้บอกปูปูเฝ้าก็ได้ว่าเพิ่นไปแล้วสั่ง
อะไร
อ่า